ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel ครูเต้นสอนดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับทาง Channel ครูเต้นสอนดีนะครับจะมาสอนวิธีสร้างข้อสอบออนไลน์ด้วย Google Form ง่ายๆนะครับสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่1นะครับจะพาสร้างแบบฟอร์มนะครับรู้จักส่วนประกอบของโปรแกรม Google Form แล้วก็จะพาไปสร้างแบบฟอร์มเพื่อบันทึกนะครับข้อมูลของนักเรียนเพื่อทำการเก็บข้อมูลก่อนที่จะเข้าสอบตอบคำถามนะครับผมใครอยากรู้ว่ามีขั้นตอนการทำยังไงครับไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมไปกันเลย
ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม แล้วไปกดกระดิ่งไปที่แจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องครูเต้นสอนดีด้วยนะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำ ข้อสอบออนไลน์ด้วย Google Form แบบง่ายๆกันเลยนะครับเริ่มจากอันดับแรกนะครับเราต้องทำการเตรียมนะครับ ข้อสอบนะครับรวมถึงไฟล์รูปภาพต่างๆนะครับที่เราจะใช้ในการออกข้อสอบเตรียมมาให้พร้อม นะครับเช่นไฟล์ Word แบบนี้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งรูปภาพที่เราจะใช้นะครับเราเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะครับผมสร้างโฟลเดอร์เก็บไว้เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราเปิดโปรแกรมนะครับเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ก็ได้นะครับจากนั้นทำการนะครับล็อกอินโดยใช้ Gmail นะครับ Account นะครับล็อกอินเข้าไปนะครับ ไปที่ Google App นะครับ ที่จุดทั้ง 9 จุดตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับผมจะพาทุกท่านไปที่ Drive ก่อนนะครับ เมื่อไปที่ Drive แล้วนะครับผมเราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ เพื่อเก็บรูปภาพ นะครับคลิกขวานะครับเลือก คำสั่งโฟลเดอร์ใหม่ครับผม จากนั้นทำการสร้างโฟลเดอร์เพื่อเก็บ Google Form ของเรา กดคำว่าสร้างได้เลยครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ Google Form นะครับ จากนั้นไปที่เมนูใหม่ครับ เลือกคำสั่ง Google Form ครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้นะครับไฟล์ของ Google Form เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเราสร้างทีแรกนะครับมันจะตั้งชื่อว่าฟอร์มไม่มีชื่อครับผม จากนั้นให้เราทำการนะครับ ใส่ชื่อสำหรับฟอร์มนะครับ แบบ ทดสอบ ก่อนเรียน แบบนี้ก็ได้นะครับจากนั้นคลิกพื้นที่ว่าง1ครั้งครับ หัวข้อตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ทีนี้นะครับจะขออธิบาย นะครับเครื่องมือในหน้าต่างนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับ มาดูส่วนของ ตรงกลางนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับคำถาม ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าที่เราจะออกแบบนะครับ ออกแบบรูปแบบคำสั่งต่างๆที่อยู่ในหน้านี้นะครับ ส่วนการตอบกลับนะครับจะเป็นเปรียบเสมือนกับหลังบ้านนะครับจะดูว่ามีคนตอบ ข้อสอบหรือตอบแบบสอบถามเรามาแล้วกี่คนนะครับจะดูที่การตอบกลับนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของแบบฟอร์มตรงนี้นะครับมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นบล็อกนะครับเป็นบล็อกนะครับเป็นกล่องนะครับสามารถที่จะคลิก ลากค้างไปตำแหน่งต่างๆได้นะครับตรงนี้เป็นกล่องต่างๆนะครับ เรามาดูเครื่องมือนะครับเครื่องมือที่เราจะใช้ในการสร้างข้อสอบนะครับปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับเป็นปุ่มเพิ่มคำถาม ปุ่มถัดมานะครับปุ่มนำเข้าคำถามนะครับเผื่อเรามีฟอร์มหลายฟอร์มนะครับเราต้องการเอาคำถามจากฟอร์มอื่นนำเข้ามาในฟอร์มใหม่นี้ก็สามารถทำได้นะครับ ปุ่มเพิ่มชื่อนะครับหัวข้อ นะครับปุ่มเพิ่มรูปภาพครับผม ปุ่มเพิ่มวิดีโอนะครับ และปุ่มสุดท้ายคือปุ่มเพิ่ม ส่วนนะครับปุ่มเพิ่มส่วนนะครับ นี่ก็คือ เราสามารถที่จะข้อสอบเป็นตอนๆได้นะครับซอยเป็น ตอนสั้นๆได้นะครับโดยใช้เครื่องมือเพิ่มส่วน นะครับทีนี้ ในตัวอย่างนี้นะครับจะพาทำที่2ส่วนนะครับ โดยที่ดีไซน์ไว้ก็คือส่วนที่1นะครับจะเป็นส่วนที่เก็บรายละเอียดของผู้เข้าสอบนะครับ และส่วนที่2จะเป็นคำถาม 5 ข้อทีนี้ในการเพิ่มคำถามนะครับการเพิ่มคำถามก็ง่ายมากนะครับเพียงแค่กดเครื่องหมายบวกแบบนี้ครับกดเครื่องหมายบวกคำถามก็จะเพิ่มขึ้นมาให้นะครับส่วนวิธีการลบก็เพียงแค่กดที่รูปถังขยะนะครับถังขยะแบบนี้ได้เลยนะครับถังขยะแบบนี้ได้เลยทีนี้ในส่วนนี้นะครับเมื่อเราสร้างขึ้นมาเนี่ยโปรแกรมมันจะสร้างคำถามมาให้เราแล้ว1ข้อนะครับ1ข้อแบบนี้นะครับทีนี้จะขออธิบายตรงนี้นะครับในส่วนของ การเลือกคำตอบว่าสามารถตอบได้แบบไหนบ้างนะครับเราก็ติ๊กที่เมนู drop down list ตรงนี้นะครับ สามารถแบบตอบแบบคำตอบสั้นๆนะครับ ได้นะครับตอบแบบยาวก็จะใช้แบบย่อหน้าแบบนี้นะครับ แบบหลายตัวเลือกก็คือข้อสอบแบบ choice นะครับ จะเลือกคำตอบได้เพียงข้อเดียวนะครับ แบบ checklist แบบนี้นะครับจะสามารถตอบได้ หลายคำตอบนะครับแบบเลื่อนลงนะครับเป็นแบบ list แล้วก็เลือกได้คำตอบเดียวนะครับสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ได้นะครับ ส่วน 3 ตัวข้างล่างนี้นะครับเป็นคำตอบแบบให้ค่าคะแนนนะครับ ก็คือสเกลเชิงเส้นนะครับตารางตัวเลือกหลายข้อนะครับตารางกิจ ช่องทำเครื่องหมาย3ตัวนี้เหมาะสำหรับเอาไว้ทำแบบสอบถามนะครับแล้วก็การใส่วันที่แล้วก็เวลาต่างๆนะครับแบบนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับเรา ลบไปก่อนก็ได้นะครับผมลบไปก่อนก็ได้นะครับให้เหลือแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเริ่มทำกันใหม่นะครับลองฝึกเพิ่มฝึกลบดูนะครับ ต่อไปครับเรามีมาดูเมนูในการออกแบบนะครับออกแบบ ตรงนี้จะเป็นรูป นะครับปรับแต่งพิมพ์นะครับเราคลิกไปได้เลยนะครับ ก็จะปรากฏส่วนหัวนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการจะให้ส่วนหัวของเราเป็นรูปแบบไหนนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันให้มันดูสวยงามนะครับเราก็สามารถที่คลิกเลือกรูปภาพ ได้เลยนะครับ รวมถึงเลือกสีทิมนะครับของข้อสอบของเรา นะครับให้เป็นแบบไหน นะครับ สีพื้นหลัง สามารถเปลี่ยนได้นะครับรูปแบบตัวอักษร นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้าเราเลือกจนพอใจแล้วกดเครื่องหมายปิดไปได้เลยครับ ปุ่มต่อไปปุ่มรูปตานะครับจะแสดงตัวอย่างที่เราออกแบบไว้นะครับถ้าเราอยากเห็นว่านะครับคนอื่นจะเห็นยังไงนะครับก็คลิกที่รูปตาครับผมมันก็จะพรีวิวนะครับลักษณะข้อสอบคร่าวๆให้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ดูเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายปิดไปได้เลยครับ ต่อไปปุ่มตั้งค่านะครับปุ่มตั้งค่านะครับปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มปรับแต่งนะครับเกี่ยวกับการตั้งค่าเกี่ยวกับแบบทดสอบหรือไม่นะครับจะให้ตอบแบบไหนนะครับเลือกแบบไหนนะครับทีนี้ถ้าเกิดใครที่จะ มันก็จะมีเมนูทั่วไปนะครับเมนูงานนำเสนอนะครับเมนูแบบทดสอบนะครับ ตอนนี้นะครับจะขอตั้งค่าให้มันเป็นแบบทดสอบก่อนนะครับผมอันนี้สำคัญมากนะครับใครที่จะทำเป็นข้อสอบต้องมาที่แบบทดสอบนะครับแล้วก็เลื่อนตรงนี้ให้เป็นแท็บนะครับให้เป็นคำว่าทำแบบทดสอบนะครับจากนั้นกดบันทึกนะครับและปุ่มสุดท้ายคือปุ่มส่งนะครับปุ่มนี้นะครับเอาไว้ทำการสร้างลิงก์ นะครับหรือจะส่งอีเมลไปหา นักเรียนหาเพื่อนนะครับ ก็ กดที่ปุ่มนี้ได้เลยจากนั้นนะครับเราจะให้ คนสอบกรอกชื่อนะครับเราก็ไปที่เครื่องหมายบวกครับผมเพิ่มคำถามครับ เพิ่มคำถาม ทีนี้เมื่อเราเลือกเป็นข้อสอบเห็นไหมครับมันจะมีปุ่มตรงนี้เฉลยขึ้นมาแต่ตรงนี้เราจะเก็บข้อมูลฟอร์มไม่จำเป็นจะต้องเฉลยครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นคำตอบสั้นๆครับจากนั้นพิมพ์ ชื่อครับ ชื่อ นามสกุล แบบนี้ครับชื่อนามสกุลนะครับ เป็นคำตอบสั้นๆนะครับจากนั้นติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับให้จำเป็นจะต้อง ตอบนะครับ ถัดไปนะครับ กดเพิ่มคำถามต่อครับ ต่อไปเราจะเก็บข้อมูลชั้นนะครับชั้นม.สมมุติอยู่ม.5 นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกเป็นแบบเลื่อนลงครับ เป็น list นะครับ ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 นะครับ ห้อง 4 แล้วก็ห้อง 5 แบบนี้ นะครับจากนั้นติ๊กที่จำเป็นนะครับสมมุติเราสอบที่ 5 ห้องนะครับ ต่อไปนะครับ กดเพิ่มคำถามอีก นะครับ ต่อไปเราจะเก็บที่เลขที่ครับผม เลขที่ของนักเรียนที่เขาสอบนะครับเป็นคำตอบสั้นๆนะครับ จากนั้นเลือก จำเป็น ทีนี้นะครับเราจะใส่ การตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับเผื่อกรณีนักเรียนนั้นไม่ใส่เลขที่ใส่เป็นตัวอักษรมาเราจะตรวจสอบได้ยังไงคลิกที่จุด3จุดด้านล่างนะครับ เลือกคำว่าการตรวจสอบการตอบกลับ นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกที่ช่องแรก จะตรวจสอบเป็นอะไรเป็นตัวเลขนะครับตัวเลข จะใช้แบบไหน สมมุติเรารู้อยู่แล้วนะครับห้องนี้มีไม่เกิน40คนแล้วก็ ระหว่างก็ได้ ระหว่างตัวเลข1ถึงเลข45นะครับให้อยู่ระหว่างนะครับ ถ้าเกิดเขาใส่ผิดจะให้กำหนดข้อความว่ายังไงนะครับ กรุณา ป้อนเลขที่ ให้ถูกต้อง ก็จะประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับในส่วนของที่1นะครับส่วนของที่1นะครับก็จะเสร็จแล้ว นะครับเราสามารถที่จะพรีวิวดูได้เลยนะครับกดที่รูปตาครับ จากนั้นครับป้อนชื่อนะครับ ใส่เลขที่นะครับ สมมุติเราป้อนเลขที่ผิด เห็นไหมครับโปรแกรมจะตรวจสอบเลยนะครับกรุณาป้อนตัวเลขให้ถูกต้อง แบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกดส่งได้เลยนะครับ ปิดไปก่อนครับผม ครับผมก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปส่วนที่1นะครับในการเก็บข้อมูลผู้เข้าสอบโดยใช้โปรแกรม Google Form แบบง่ายๆนะครับสำหรับคลิปหน้า EP ที่2นะครับเราจะมาสอนวิธีการสร้างส่วนที่2การสร้างคำถามรูปแบบต่างๆนะครับผมหากชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์และถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมและอย่าลืมกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย